โปรตีนจากพืชเริ่มเป็นที่นิยมในการรับประทานกันมากขึ้น เพราะเทรนด์รักสุขภาพ และการดูแลตนเองกำลังมาแรง เดิมทีผู้คนเน้นการรับประทานพืชผักเพื่อให้ได้ใยอาหาร วิตามินและแร่ธาตุ แต่ก็มีพืชจำนวนไม่น้อยที่เป็นแหล่งของโปรตีน โปรตีนจากพืชจึงเป็นแหล่งอาหารทางเลือกสำหรับคนหลายกลุ่ม ทั้งผู้ที่รับประทานมังสวิรัติ ผู้ที่มีข้อจำกัดในการบริโภคเนื้อสัตว์ ไปจนถึงกลุ่มคนรักสิ่งแวดล้อม ที่เชื่อว่าการทำปศุสัตว์นั้นส่งผลเสียต่อชั้นบรรยากาศ หากเราหันมาบริโภคโปรตีนจากพืชมากขึ้น จะทำให้สิ่งแวดล้อมของโลกเราดีขึ้นนั่นเองครับ คนเปลี่ยนโลกวันนี้เลยอยากพาคุณผู้ชม ไปพบกับโปรตีนจากพืชชนิดหนึ่งที่มีความน่าสนใจ ไม่ว่าจะนำส่วนไหนของพืชไปใช้ ก็สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ แถมยังมีคุณประโยชน์ และคุณค่าทางสารอาหารที่มากมาย พืชชนิดนี้คืออะไร จะเป็นพืชแบบไหน เรามาพูดคุยไปพร้อมๆกัน ถึงจุดเริ่มต้นของพืชชนิดนี้กันครับ กับอาจารย์กฤษดา
รู้สึกว่า ไม่ชอบเลยในการเกษตรนะครับ มันเหนื่อยนะครับ เหนื่อยตอนเที่ยงตอนเย็นตอนอะไรต่างๆ รับผิดชอบงานตัวนี้นะครับ เราต้องช่วยพ่อแม่นะครับ ผมภาวนากับตัวเองว่าผมจะไม่อยู่ในวงจรชีวิตเกษตรนะครับ ผมจะต้องหนีให้ได้ เมื่อไปรับราชการปรากฏว่า ตอนเย็นนะครับ เวลามันจะว่างเยอะ เราไปบรรจุต่างจังหวัดนะครับ พอไปบรรจุต่างจังหวัดก็คือรับราชการทำงานเสร็จตอนเย็นมามันว่างนะครับ ชีวิต เกษตรมันเหมือนกับมันลุกอยู่เป็นฐานที่มันไม่มอดสนิทนะครับ เราอยากปลูกต้นไม้ อยากดูต้นไม้ ตอนเย็นมาผมก็ทำแปลงทำอะไรต่างๆ ข้างๆของบ้านพักครู ปลูกผักปลูกต้นไม้ปลูกอะไรต่างๆ มันดีนะครับ มันได้ พอเราได้เงินเดือน สิ่งแรกที่เราคิดก็คือเราไปคิดถึงพ่อแม่เรา เราอยากให้พ่อแม่เราเนี่ยนะครับ พ้นจากการทำไร่ทำนา ผมบรรจุนะครับ ผมบรรจุมาเนี่ยหลายปี ผมยังต้องมาหาบข้าวขนข้าวช่วยพ่อแม่อยู่นะครับ ขนาดเป็นครูแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะให้ท่านน่ะหยุดซะนะครับ หยุดการทำนาหรืออะไร ก็หาพืชอะไรต่างๆ ใหม่ๆนะครับ พวกกล้วย พวกไผ่ พวกอะไรต่างๆ ให้ท่านได้ปลูกนะครับ หลังจากนั้นก็ ตัวเองก็พัฒนาตัวเองด้วยนะครับเรียนต่อผมจบป.ตรี ป.โททางด้านฟิสิกส์นะครับแล้วก็จนกระทั่งผลักดันตัวเองไปจบในระดับปริญญาเอกนะครับเรื่องของยุทธศาสตร์การพัฒนาอินทผลัมอย่างยั่งยืนนะครับในเรื่องของอินทผลัมเนี่ยผมก็มีความรู้ความชำนาญพอสมควรนะครับหลังจากนั้นนะครับก็เอาละในเรื่องของชีวิต ราชการหรือการทำงานตรงนี้ทำให้พ่อแม่ภาคภูมิใจแล้วนะครับซึ่งท่านเป็นแค่ชาวไร่ชาวนานะครับแต่สามารถมีลูกจบถึงระดับปริญญาเอกนะครับไปพูดในหมู่บ้านเนี่ยได้เลยนะครับตรงนี้ก็สร้างความภูมิใจแล้วนะครับหลังจากนั้นผมก็ได้ย้ายกลับบ้านและทำการศึกษาพืชเกษตรหลายตัวเพื่อที่จะช่วยเหลือชีวิตเกษตรกรหรือตัวพ่อแม่ของเราเราไม่อยากให้คนอีสานหรือคนทั้งประเทศเนี่ยนะครับอยู่กับข้าวยางปาล์มมันอ้อยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ซึ่ง6ตัวนี้เป็นพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศเรา
อยากให้อาจารย์ให้คำแนะนำกับเกษตรกรหน่อยครับ ว่าทำอย่างไร เราจึงจะสามารถทำเกษตรให้ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพพื้นที่แบบไหนก็ตาม
ในเรื่องของเกษตรนะครับเราต้องกลมกลืนกับธรรมชาติผมบอกได้เลยนะครับในชีวิตที่ผ่านมาในการศึกษาในเรื่องของเกษตร คนเราเนี่ยมักอยากจะเอาชนะธรรมชาตินะครับตัวนี้นะครับ มันเป็นพื้นที่ของตัวเองแล้วมันมีน้ำท่วมมาบ่อยๆหรืออะไรต่างๆเนี่ย เอาละวางแผนแล้วนะครับยกล่องปลูกยังท่วมอีกทำไงครับยกคูเลยคราวนี้ยกคูสูงเลยนะครับเพื่อหนีน้ำถ้าน้ำมาอยู่ด้านในติดตั้งเครื่องแล้วครับสูบน้ำออกนะครับสูบน้ำออกไม่ให้น้ำตรงนี้นะครับเอาไปเอามาเขื่อนพังครับ เรียบหมด นี่คือคุณอยากเอาชนะธรรมชาติหรือเรานะครับผมไม่ได้ว่า ปาล์มน้ำมันไม่ดีนะครับปาล์มน้ำมันมันดีนะครับแต่ว่าในเขตพื้นที่อีสานเราต้องยอมรับกันให้ได้ว่ามันกินน้ำเนี่ย200 ลิตรต่อวัน คุณจะเอาน้ำที่ไหนมาให้เขานะครับในการที่เราต้องการผลผลิต เต็มที่นะครับหรือพืชบางชนิดมันมีศัตรูพืช อันดับหนึ่งในเขตนั้น แล้วเราเอาเขามาปลูกในดินแดนที่ศัตรูพืชอันดับหนึ่งอยู่อันนี้ก็คือคุณต้องหาปัจจัยอื่นๆเนี่ยเข้ามาแก้ไขไม่ว่าอยากจะเอาชนะธรรมชาติในเรื่องของดินน้ำลมไฟนะครับหรืออยากเอาชนะธรรมชาติในเรื่องของโรคและแมลงนะครับ มันจะไม่สอดคล้องปัจจัยที่จะเอามาทุ่มนะมันกลายเป็นค่าใช้จ่ายที่มันเยอะเกินไปที่คุณจะไปเอาชนะเขาทำไมเราไม่กลมกลืนนะครับในแนวคิดผมนะผมบอกเลยตรงนี้น้ำท่วมซ้ำซากเป็นปีเป็นอะไร สระบัวควรจะเข้าไหมนะครับคุณขายดอกบัวยังจะดีกว่านะครับหรือพืชตัวอื่นนะครับที่ราคาสูงในต่างประเทศที่อย่างผมยกตัวอย่างนะครับคามูคามูเป็นพืชที่ทนน้ำท่วม 3-6 เดือนได้แล้วราคาของเขาสูงมากในตลาดโลกแบบนี้นะครับก็คือการกลมกลืนการกลมเกลียวกับธรรมชาติ
ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibilities King Power ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ จากที่เกริ่นไปข้างต้นในเรื่องของโปรตีนทางเลือกจากพืช ซึ่งวันนี้เรากำลังพูดถึงพืชที่มีชื่อว่าภูพานเฮ ณ ตอนนี้หากใครกำลังสนใจอยากรู้จักกับพืชชนิดนี้ให้มากขึ้น เราลงพื้นที่ไปเรียนรู้กับอาจารย์กฤษดากันเลยครับคุณผู้ชม
อย่างต้นนี้นะครับลักษณะทางกายภาพของเขาก็คือเป็นต้นมีหนามนะครับเป็นต้นมีหนามนะครับแสดงออกชัดเจนเลยครับจะมีหนามยาวประมาณ 3-5 เซนนะครับจุดเด่นของตัวนี้ก็คือ มีหนามแข็งนะครับพวกกลุ่มกระรอกกระแตหนูนะครับหรือสัตว์ฟันแทะที่จะขึ้นไปนะครับในรุ่มอเมซอนเนี่ยที่จะขึ้นไปกินผลหรือกัดกินยอดนะครับทำการขึ้นไปได้ยากครับผมตัวนี้เรากำลังพัฒนาสายพันธุ์ให้เป็นสายพันธุ์ที่มีจำนวนลดลงนะครับเดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งครับจะเห็นชัดเจนเลยนั่นก็คือตัวถัดมานี้นะครับ ตัวนี้คือลักษณะของต้นไร้หนามนะครับต้นไร้หนามเกลี้ยงเกลาเลยครับเราสามารถลูบคลำได้เลยนะครับตัวนี้ต้นลูกนะครับต้นลูกเราเก็บเอาไว้อันนี้ต้นแม่นะครับต้นแม่ของเขานะครับแล้วต้นอื่นๆถ้าเกิดว่าเราอยากทานยอด เราก็สามารถตัดเอาไปได้นะครับอย่างตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นหลานนะครับเราเห็นว่าในข้อของเขาเนี่ยนะครับสามารถออกหน่อออกไปเรื่อยๆนะครับในการปลูกตัดยอดสามารถตัดยอดได้ถึง20ปี ส่วนแปลงนี้เอาผลครับใช้เวลาเก็บเกี่ยวได้สูงสุดก็คือ75ปีเลยครับในการปลูกครั้งเดียวครับความแตกต่างของ2ลักษณะทางกายภาพนี้นะครับโดยลักษณะแล้วเราเห็นชัดเจนก็คือมีหนามกับไร้หนามนะครับส่วนในเรื่องของผลนะครับในเรื่องของผลระหว่างมีหนามกับไร้หนาม ในงานวิจัยของต่างประเทศบอกว่าต้นมีหนามนะครับคือ original หรือต้นฉบับนะครับตัวนี้จะมีลักษณะผลเด่นกว่าไร้หนาม เล็กน้อยนะครับในเรื่องของความมันในเรื่องของขนาดในเรื่องของสีนะครับแต่ว่าต้นไร้หนามที่สวนของเรานะครับพัฒนามา3รุ่นแล้วนะครับดังนั้นเราพัฒนารุ่นที่ เป็นไร้หนามมีผลที่มีขนาดโตรสชาติดีขึ้นมาแล้วนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของยอดนะครับเช่นเดียวกันครับยอดจะเป็นที่นิยมมากก็คือเป็นพันธุ์ไร้หนามนะครับเพราะว่ามีระบบการจัดการที่ง่ายกว่าดังนั้นนะครับในการปลูกภูพานเฮนะครับถ้าเอายอดให้ท่านระบุมาว่าขอเป็นพันธุ์ไร้หนามส่วนถ้าจะเอาผลนะครับแล้วก็ไม่กลัวหนาม ก็ใช้พันธุ์มีหนามไปปลูกก็จะเป็นการแบ่งออกไปทั้งเลือกแบบ เอาผลเลือกแบบเอายอดครับผมเด่นทั้งคู่ครับใช้ได้เลยไม่ว่าคุณจะเอาตัวไหนเพื่อเอาผลหรือเอายอดก็เด่นทั้งคู่แตกต่างกันนิดเดียวครับ ข้อควรระวังนะครับสำหรับเกษตรกรที่วางแผนที่จะปลูกภูพานเฮนะครับเรื่องสำคัญที่สุดก็คือเรื่องน้ำครับ น้ำของท่านจะต้องมีให้กับพืชชนิดนี้อย่างต่อเนื่องนะครับในฤดูฝน ไม่ให้ก็ได้ภาคใต้ได้เปรียบครับฝน8แดด4แต่ในภาคอื่นๆนะครับฝน4แดด8เพราะฉะนั้นในช่วงที่ตกแล้งหรือน้ำฝนขาดช่วงต้นนี้ต้องการน้ำอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นการวางระบบน้ำแนะนำให้ใช้ระบบสปริงเกอร์นะครับเพราะว่าต้องการน้ำน้อยแต่ต่อเนื่องต้องการความชุ่มแต่ไม่แฉะนะครับ รากของเขาหากินในระดับไม่เกิน30เซนท่านให้น้ำประมาณว่ามันซึมลงไปนะครับประมาณ 15-20 เซนพอครับใน1วันนะครับพอแล้วนะครับไม่ต้องเยอะนะครับประมาณ 30-50 ลิตรต่อวันนะครับต่อโซนนะครับต่อวันต่อโซนซึ่ง1โซนมันจะคุมได้ประมาณ4ต้นนะครับ เท่านั้นเองนะครับน้ำเป็นปัจจัยอันดับหนึ่งนะครับน้ำที่ควรระวังที่สุดก็คือน้ำที่มีสนิมเหล็กต้องแก้ปัญหาตัวนี้นะครับดินไม่ชอบดินที่เป็นดินเหนียวดินอัดแน่นดินถมนะครับตัวนี้ต้องมีการปรับปรุงดินนะครับแต่เราปรับปรุงแค่ชั้นหน้าผิวดินนะครับตัวนี้การจัดการก็ง่ายนะครับในเรื่องของปุ๋ยพืชชนิดนี้เป็นพืชปลูกระบบอินทรีย์ได้หรือทำเกษตรปลอดภัยก็คือใช้สารเคมีก็คือปุ๋ยเคมีบ้างนอกนั้นเคมีอื่นๆไม่ต้องใช้ศัตรูพืช นะครับตัวหลักๆคือด้วงแรดนะครับด้วงแรดนี่ระวังก็คือกองปุ๋ยหมักหรือกองซากพืชซากสัตว์กองปาล์มตัดทิ้งหรือกองอะไรที่ด้วงแรดไปวางไข่หลังจากที่เป็นแม่ออกมาแล้วเขาจะมากัดกินเพื่อเอาสารอาหารแล้วไปวางไข่ในดินนะครับแต่ด้วงมะพร้าวไม่กินครับนะก็จะมีแผลในการเจาะเท่านั้น ตัวนี้เราระวังแหล่งวางไข่หรือเอาบิวเรียไปราดในกองซากพืชซากสัตว์ก็เป็นการกำจัดด้วงแรดหรือใช้ฟีโรโมนเป็นตัวล่อนะครับในตัวนี้ก็จะสามารถดำเนินการได้ส่วนสัตว์นะครับ กระรอกกระแตหนู ตัวนี้เราต้องดักหรือทำการอย่างหนูที่สกลนครนะครับ คนสวนเขากินหนูกันนะครับ ก็จะสามารถแก้ปัญหาสัตว์ที่ขึ้นกินผลกินยอดตัวนี้ได้ครับผมนั่นก็คือข้อควรระวัง ส่วนในวัยเด็กเชื้อราครับ ก็จะมีเชื้อหลักๆอยู่ 2 ตัวก็คือแอนแทรคโนสกับไฟทอปเทอร่านะครับ ซึ่งถ้าท่านใดเอาไปปลูกหรืออะไรทางสวนจะมีข้อมูลและการแนะนำให้กับลูกสวนทุกท่านครับผม
คุณผู้ชมท่านไหนยังมีข้อสงสัย อยากเรียนรู้เพิ่มเติม อยากเข้าไปสัมผัสด้วยตนเอง ก็สามารถติดต่อได้โดยตรงกับทางสวนภูพานเฮ ตามช่องทางต่างๆ ได้เลยครับ ทางสวนและอาจารย์ยินดีมากที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับทุกคนที่สนใจ
ชีวิตในการเรียนรู้แบบไม่สิ้นสุดนะครับของผมเนี่ย ด้วยมวลประสบการณ์นะครับลองพืชอายุสั้นอายุยาวอะไรต่างๆ อย่างภูพานเฮเนี่ยนะครับผมลองผิดลองถูกกับเขาโดยการไม่เผยแพร่และขังเอาไว้เนี่ยเป็น10 ปีนะครับลองผิดลองถูกลองหาคำตอบนะครับ ทุกพืชที่เราเรียนรู้กับเขาเนี่ยให้คำตอบกับเราตลอด มันผิดพลาดเพราะอะไรมันล้มเหลวเพราะอะไรมันไม่ได้เรื่องอะไรนะครับมันจะเป็นมวลประสบการณ์เพราะว่าด้วยความเป็นนักวิทยาศาสตร์ของเรานะครับผมถูกหล่อหลอมด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ 5 ขั้นแต่การดั้นด้นในการหาคำตอบนั้นไม่ใช่ดุยๆไม่ใช่ไม่เรียนรู้ไม่หาข้อมูลนะครับเราจะต้องไปดูว่าข้างหน้าเนี่ย เราเห็นเป้าหมายที่มันชัดและเป้าหมายนั้นมันควรจะมีข้อมูลที่รองรับท่านด้วยว่าท่านเดินไปนั้น มันจะมีทางสำเร็จไหมนะครับในความดื้อนะครับอย่างของผมนี่ กับแม่บ้านหรือกับ เราใช้เงินนะครับในการเดินวิจัยหรืออะไรเนี่ยนะครับมันเป็นเงินที่เกิดขึ้นแต่ภายใต้ความดื้อด้านของเราเนี่ยนะครับในการที่เราจะไปแสวงหาคำตอบข้างหน้าเนี่ยมันจะต้องมีข้อมูลเข้ามาด้วยว่าพืชตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับไม่ใช่ว่าอยากจะลองผิดลองถูกโดยที่ไม่มีข้อมูลที่จะสนับสนุนเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับอย่าฝืนในอะไรที่เรามองแล้วมันไม่มีทิศทางของคำตอบเลยก็ไม่ควรจะไปแสวงหาคำตอบที่มันจะเจอทางตันนะครับ
ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibilities King Power ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ กว่าจะเป็นสวนภูพานเฮ อย่างที่ทุกคนรู้จักกันในวันนี้ จุดเริ่มต้นของการปลูกพืชชนิดนี้ มันมีที่มาอย่างไรบ้างครับ อาจารย์
วัยรุ่นยุคใหม่นะครับไม่รับอยู่ 3 สิ่งนะครับ 1 นั่นก็คือแป้งครับ 2 น้ำตาล 3 น้ำมันนะครับแต่ประเทศเราเนี่ยปลูกเยอะที่สุดคือ 3 กลุ่มนี้นะครับ เราผลิตแป้งพวกข้าวข้าวโพดนะครับเราผลิตน้ำตาลนะครับจากอ้อยนะครับเราผลิตน้ำมันปาล์มหรือน้ำมันต่างๆเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ3ปัจจัยนี้ เทรนเด็กยุคใหม่นะครับเขาจะไม่ค่อยอินกับเท่าไหร่นะครับเขาจะไม่ค่อยทานกลุ่มนี้นะครับดังนั้นเนี่ยกลุ่มพืชนะครับที่มันจะ ตอบรับในเรื่องของ กลุ่มกระแสนะครับโดยเฉพาะกลุ่มของกระแส plant based นะครับเข้ามาในกระแสโลกของเราอย่างยิ่งใหญ่เลยในปัจจุบันนะครับผมศึกษาพืชอยู่หลายตัวในการที่จะพัฒนาปรับปรุงเอามาปลูกเพื่อให้มันสอดคล้องกับบริบทเชิงพื้นที่นะครับแล้วก็ในเชิงของการจัดการการดูแลนะครับเพื่อให้มันไม่ เอาชนะหรือฝืนกับธรรมชาติมากเกินไปนะครับผมก็เลยไปมองข้ามโลกไปเลยครับว่าบริบทของเรานี่เหมือนกับกลุ่มของลาตินอเมริกานะครับลาตินอเมริกาก็คือเขาอยู่เส้นศูนย์สูตรด้านล่างเราอยู่เส้นศูนย์สูตรด้านบนนะครับแล้วดินแดนในลุ่มอเมซอนเนี่ยผมว่าเป็นคำตอบของผมในเชิงพื้นที่ในเรื่องของพืชนะครับในเรื่องของที่เขาอยู่อย่างเรามองลุ่มอเมซอนก็คือดินแดนฮาลือโหดของพืชและสัตว์นะครับ ถ้าพืชมันรอดออกมาเป็นเวลาเป็นล้านล้านปีแล้วเป็นพืชที่เขากินใช้บริโภคอยู่นะครับในลุ่มอเมซอนแล้วผมคิดว่ามันน่าจะเอามาปลูกในประเทศไทยได้นะครับตั้งแต่ปี 50 นะครับผมก็เริ่มศึกษานะครับในพืชของลุ่มอเมซอนว่ามีตัวไหนบ้างนะครับก็ไปศึกษาพูดคุยกับคุณพ่อนะครับที่อยู่ประเทศเบลิสแล้วก็เพื่อนนักวิจัยต่างๆที่อยู่ในทางลาตินอเมริกานะครับก็พยายามศึกษาว่าในเรื่องของไซเตสนะครับหรือในเรื่องของข้อกฎหมายมันมีอะไรเกี่ยวกับข้อต้องห้ามของพืชตัวนี้ไหมนะครับแต่บางประเทศอย่างประเทศเบลิสนะครับครั้งแรกเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้ห่วงห้ามอะไรคุณพ่อโทมัสส่งมาเป็นกิฟต์นะครับเป็นของขวัญให้ผมประมาณ 1,000 เมล็ดนะครับท่านอายุ 96 ปีแล้วพอส่งมาให้ผมเสร็จท่านก็เสียชีวิตนะครับแล้วก็ผมก็ต้องมาศึกษาเองว่าเพาะยังไงปลูกยังไงหรือทำยังไงนะครับจนกระทั่งว่า ปลูกนะครับปีผมได้มาประมาณปี 5253 นะครับ53นะครับปลูก54นะครับแล้วคราวนี้ เราก็เอามาปลูกในดินแดนแห่งนี้แหละครับแห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับของเราอยู่ที่สกลนครนะครับพาชาวบ้านเรียกปูปุ้นเยชาวบ้านออกเสียงไม่ได้ครับเป็นภูพานเฮนะครับ PUPANHA ต่างกันอยู่นิดเดียวตัว U ตรงกลางกับตัว A มาเปลี่ยนเป็นภูพานเฮนะครับชื่อนี้เราใช้ชื่อตามพื้นถิ่นของเขานะครับเราเคารพชื่อของเขาในความเป็นพื้นถิ่นของลุ่มอเมซอนที่เขาเรียกกันอยู่นะครับก็เลยกลายเป็นภูพานเฮเกิดขึ้นมาครับผม
ค่ำคืนนี้ถือเป็นอีกค่ำคืนหนึ่งที่สนุกมากๆเลยแหละครับคุณผู้ชม ก่อนจากกัน อาจารย์อยากจะบอกอะไรถึงเกษตรกรไหมครับ เกี่ยวกับการทำงานร่วมกันกับนักวิจัย เพราะเกษตรกรส่วนใหญ่มักจะไม่กล้าที่จะเข้ามาทำงานร่วมกันกับนักวิจัย
นักวิชาการไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยสิ่งหนึ่งนะครับที่ความเป็นนักวิชาการหรือเป็นอาจารย์ที่อยู่ในระดับมหาลัยวิทยาลัยเขาต้องการมากที่สุดคือ โจทย์จากเกษตรกร นะครับคุณเข้ามาหาเขาแล้วบอกโจทย์เขาว่าฉันต้องการอย่างเงี้ยคุณจะแก้ปัญหาได้ยังไง อันนั้นคือปัญหาของ นักวิชาการครับ แต่เราไปบอกโจทย์เขาเนี่ยว่าฉันต้องการอย่างนี้นะฉันต้องการให้มันเป็นอย่างนี้เรื่องอย่างนี้เครื่องจักรคิดยังไงนะครับโปรโตไทป์ออกมาควรจะเป็นยังไงวิเคราะห์สารสำคัญเป็นยังไงการตลาดเป็นยังไงการบัญชีเป็นยังไงนะครับฝ่ายส่งเสริมการต่างประเทศการท่องเที่ยวจะเข้ามาไหมอะไร เป็นหน้าที่ของนักวิชาการแล้วมันถึงจะเกิดความต่อเนื่องนะครับแต่ถ้าเราดุมๆเราก็ขายให้ข้างบ้านเราก็เอาลงไปตลาดนัด มันจะจบอยู่แค่นั้นนะครับเราต้องไปมองญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหทำไม ถ้าคุณอยากกินนี่นะคุณต้องบินไปที่เมืองนี่นะไอตัวนี้นะบินไปที่นี่นะไอตัวนี้ไปที่นี่เนี่ย ผมอยากกินไข่เค็มชายาเนี่ยผมออกไปเนี่ยหน้าปากซอยนี่มีไข่เค็มชายาขาย ผมอยากกินเนื้อพลยังคำมันขายทั่วประเทศผมอยากกิน ไก่เปตงสกลนครมีไก่เปตงขายตัวนี้ก็คือมันเหมือนกับเอาการตลาดอย่างกว้างแต่ของญี่ปุ่นจะฟิกลงไปหรืออะไรต่างๆเราบางทีเราอยากได้คำว่า GI หรือว่าท้องถิ่นนะเกิดขึ้นนะครับเหมือนภูพานเฮเนี่ยปลูกกระจายหมดแต่ว่าทำยังไงมันจะเป็นทุเรียนภูเขาไฟทุเรียนหลงลับแลทุเรียนนี่ทุเรียนนี่แล้วโอ้โหอยากจะไปหาหรืออยากจะไปค้นคว้าเพื่อแสวงหาความแตกต่างหรืออะไร ในจุดนี้ผมไม่อยากให้เกษตรกรห่างจากนักวิชาการท่านต้องเข้าไปหานักวิชาการท่านต้องโยนโจทย์ให้นักวิชาการนักวิชาการต้องเข้ามาช่วยท่านครับ ในมุมมองของผมนะครับคนที่จะ เปลี่ยนโลกนะครับเปลี่ยนโลกเปลี่ยนวิถีชีวิตเปลี่ยนความเป็นอยู่ได้เนี่ยนะครับ ก็คือ ต้องหนักแน่นครับต้องหนักแน่น ต้องมั่นคงต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะครับคำพูดคำกล่าวอะไรต่างๆขอให้คุณมีเป้าหมายนะครับที่มันชัด ผมมีเป้าหมายที่ผมมองแล้วผมเห็นชัดปลายอุโมงค์ว่าพืชตัวนี้มันจะมีเส้นทางนะครับเหมือนกับที่ว่าผมนี่จะไปดาวอังคารอยู่แล้วเนี่ยนะครับหมาเห่าข้างทางเนี่ยผมจะมัวแต่เอาหินไปเฟี้ยงเนี่ยไม่ได้นะครับผมจะต้องแน่วแน่ของผม
อาจารย์ได้ทิ้งท้ายกับเราว่าภูพานเฮเป็นหนึ่งในนวัตกรรมอาหารของไทยที่น่าสนใจเป็นพืชอาหารของโลกอนาคตจุดเด่นของภูพานเฮคือใช้ทำอาหารได้ทุกส่วนทั้งรากลำต้นดอกผลแปรรูปเป็นอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพได้หลากหลายยิ่งรู้จักเขามากเท่าไหร่ก็จะยิ่งหาประโยชน์จากเขาได้มากขึ้นถือเป็นพืชมหัศจรรย์ที่ทุกบ้านควรปลูกไว้อย่างน้อยใช้ทำอาหารหากปลูกได้มากก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเราถือเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่น่าสนใจครับ กลับมาติดตามเรื่องราวคนเปลี่ยนโลกได้ใหม่ในรายการคนเปลี่ยนโลกออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา 20:30 น.ทางททบ.5 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ